ตอนนี้อยู่อะไร
ยุง ยุง
ทำไมมันตรงเตงยังวะ
ยุง
ทำไมตรงเตง
ยุง
ตรงเตงมากเลย
ยุง
ไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อธูปเทียนกัน
ไม่
แล้วสู้จะซื้อธูปเทียนด้วยนะ โหแสงมืดมาก
ถอย เกือบแล้ว
ปรับแสงก่อน
นี่กูจะถ่ายดูรถปะ ไอ้หัวมันนูนวะ
ปรับโอ้โหสว่างสว่างจ้าเลย เฮ้ยอย่า
สู้กล้องไอโฟน
ดูไอ้เกมไม่ใส่กางเกงมา
สู้กล้องไอโฟน
ไหนโอ้โหกล้อง แสงมาก เดี๋ยวฝากกล้องไว้กับแบงค์
ขอได้ไหม
ออกซ้ายแล้วไม่ลงไหน
ไปหยิบเลยด้วย
เออหยิบไป
แม่ เดินมาทางเนี้ย
แม่ยอด
ไปไหนละ
ออกซ้ายแล้วก็อ้อมไปทางนู้นไง โอ้ย เอ้า เดี๋ยวพ่อมึงไม่เดินมา แบงค์ ทำไมพ่อมึงไม่เดินมา
ของใครของอะไรของ กล้องอยู่ไหน
มันเข้าไปมันแทรกเข้าไปถ่ายไม่ได้ เลยต้องยื่นกล้องมา
ทางนู้น รำคาญเฉยๆเถอะ
อะไร
รำคาญ
ถ่ายไม่ทำอะไรเลย
รำคาญ
พ่อไปไหน
เดินไปข้างหน้าแบบ
ขอบคุณมาก
ถ่ายติดคนนะเบอร์ยากเลยนะ
เอ้ยนะอ้วนทำด้วย ทำอะไร ขอจะหาเจอขอจะหาเจอขอจะหาเจอ เออ อ้าวมึงเล่นกูแล้วนะมึงเล่นกูแล้วอ้อ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร อะไร ทำอะไรทำอะไร
น้ำอะไรวะ
น้ำมนต์ทำอะไร ไม่ตบหัว
เออ ห้ามจิตห้ามใจหน่อยนะเว้ย ห้ามจิตห้ามใจหน่อยนะเว้ย
เมื่อโค้งเสร็จแล้วนะคะงดออกประตูด้านหน้าพระวิหารนะคะ ให้ไปออกประตูด้านหลังพระวิหารนะคะจะมีด้วยกันอยู่สองประตูเนาะ
โอ้ ย ห้ามจิตห้ามใจหน่อยห้ามจิตห้ามใจหน่อยเอ้ยห้ามจิตห้ามใจหน่อย
อันนี้ขอสงวนเป็นทางเข้านะคะ
อันนี้เขาใส่นะใส่อะไร ทำบุญวันเกิด
ไอ้กะ เฮ้ย หันหน้าไป
อะไร เออมอง
เอ้ยไอ้กัน
<laughs>
เข้าไปข้างในไหม
แปลงหายอยู่ที่วัดแล้ว
เฮ้ย เปิดแฟลชทำไม
เออ ก็ว่าอยู่ทำไมหน้ามันสว่างยังวะ
ตรวจสอบทรัพย์สินของท่านที่นำติดตัวมาด้วยนะคะระวังจะสูญหายนะคะ คนค่อนข้างเยอะละเอียดกันเนาะมิจฉาชีพก็เยอะเช่นกันนะคะ
อยู่
การ
อะไร
ไม่ถ่าย
เดี๋ยวไปเบอร์ออก
ก็ถ่าย เองเป็นยูทูบเบอร์เองต้องถ่ายตัวเองที่ไม่ได้ถ่ายคนอื่นเข้าใจ
ก็มึงอยู่ในช่องกูนี่